โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้เราเข้าครัวทำเมนูแฮชบราวน์รสลาบ กรอบนอกนุ่มในถูกปากแน่นอน ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่มันฝรั่งขูดเส้นลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งประกอบอาหารตราโกกิ ไข่ไก่ ข้าวคั่ว ใบมะกรูดซอย หอมหัวใหญ่ซอยบาง พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบหั่นแว่น ข่าสับละเอียด และหอมแดงเจียว นวดผสมให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนกลม กดให้แบนเล็กน้อย นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะโรยด้วยต้นหอมซอยและหอมแดงเจียว รับประทานคู่กับใบมะกรูดทอดกรอบ พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ และมายองเนส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แฮชบราวน์รสลาบ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ